สวัสดีครับ วันนี้เราจะประมูล การ์ดใน eBay กัน อยากได้มากการ์ดใบนี้ หาซื้อในไทยไม่ค่อยมีแล้วที่เป็นใบรัน การ์ดของ Topps Finest Bundesliga ของ Musiala เป็น rookie ของบาเยิร์นมิวนิกเขาว่ากำลังดัง การ์ดใบนี้ทับ run ทับ150นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่อีก2นาทีสุดท้าย 2 นาทีกว่า คราวที่แล้วประมูล กรีนวูดไปก็โดนปาดไป 2 วิสุดท้ายอ่ะคราวที่แล้วโดนปาดไปมาคราวนี้ก็ จะเอามั่งจะไปปาดเขาคืนมั่งไม่รู้จะได้หรือเปล่า การ์ดใบนี้กำลังเป็นที่นิยม หาซื้อในไทยก็ไม่ค่อยได้แล้ว ที่ราคาถูกใจนะ ก็เลยมาลองดูในนี้ดู ประมูลเล่นๆ สนุกสนุกเผื่อได้ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่100 เหรียญ เรากะจะประมูลที่131ไม่เกินนั้น เพราะมันมีค่าส่งมาไทยค่าส่งมาไทยมันก็แพง แถมโดนภาษีนำเข้าอีก ถ้าหาซื้อในไทยได้ก็ดี อันนี้หาซื้อไม่ได้ อันนี้เหลืออีกนาทีนึง เรากะจะไปปาดสักประมาณสัก10 วิสุดท้าย ลองดูซิจะได้ไหม คราวที่แล้วโดนปาดไป2 วิสุดท้ายเสียใจมาก ลองดูซิคราวนี้จะเป็นยังไงมั่ง Musiala เบอร์42ไม่รู้ว่าจะเก่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเก่งจริงก็อีก 2-3 ปี 4-5 ปีก็ถือไว้ เผื่อราคามันขึ้น ถ้าเก่งไม่จริงก็จบ ซื้อแพงไปก็จบ อีกนาทีเดียว ตื่นเต้นตื่นเต้น มาลุ้นกันหน่อยสิ เราจะได้ไหมใบนี้ ได้อยู่แล้ว แต่คราวที่แล้วก็อย่างนี้แหละ2 วิสุดท้ายของกรีนวูดโดนเลย คราวนี้จะเอาคืนมั่ง แต่เราก็กลัวเน็ตเราไม่แรง พอเรากลัวเน็ตเราไม่แรงเราไป รีบใส่ราคาแล้วก็ไว้ก่อน ปุ๊บปุ๊บ5 วิ 10 วิ เน็ตเราช้าเราก็ไม่ทันอีก ต้องดูคราวนี้ เราจะเร็วไปหรือเปล่าวะเนี่ยนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย100แล้วเหรอ100 เหรียญละ20 วิสุดท้าย มา20 วิสุดท้ายค่อยคลิก ดูราคาที่131โอเค โอ้โห เข้าไป124 142โอ้โห150ไม่ได้ละ ดูแววแล้วไม่น่าได้ละ เราไม่กล้า เราไม่อยากซื้อเยอะกว่านี้ โอ้ ไม่ได้แล้ว โอ้โห ตาย แล้วมันก็ชนะเราแบบ เหรียญ2 เหรียญ โอ้ หมดเวลาพอดีเลย ไม่ได้อีกแล้ว โอ้ย ไว้คราวหน้าแล้วกัน อดอีกใบนี้ บ๊ายบาย